จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อผมต้องตีลักกี้บล็อกเพื่อที่จะมาฆ่ามังกรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ก็ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับคือลักกี้บล็อกของผมงั้นเราก็อย่ารอช้าเลย เริ่มเปิดกันเลยดีกว่า เปิดมากล่องแรกก็ไม่ได้เลยเลยเอ้าเปิดมาก็ได้แจ็คพอตเฉยเลย หมูสิครับ ได้กล่องเพิ่มมา เอาเกือบตายไปโอ้โหดีนะเมื่อกี้ผมได้ไม้มา ถ้าเกิดผมไม่ได้มาน่าจะเรียบร้อยเลย มันคืออะไรอ่ะ เอาเฮ้ยเจอระเบิดเฉยเลย โห เกือบแล้วไหมล่ะ เปิดกล่องต่อไปกันเลย ได้กดเกลือ เอาได้มาอีก โอ้จบเลย อ๋อโดนอะไรตีวะเนี่ย โอ้โหตัวนี้ เอ้ย เอ้าสวย ได้ธนูว่ะโคตรสวยเลย กล่องนี้ โห เปิดมาก็ได้ เพชรเลยว่ะ สวยจัด เพชรแล้วก็เหล็ก เฮ้ย ดวงดีอีกแล้วว่ะ โห สวย มีแต่น้ำยานะเนี่ย โอ้โหกล่องนี้ โอ้โห ไม่ดีเลยว่ะ เจอ skeleton ว่ะ เฮ้ย ตีกันอีก โอ้โห ตีกันเองว่ะ สวย มา เปิดต่อกันเลย เอาได้สลามเฉยเลย ข้าไม่ต้องการ อ๋อไอ้นี่มันจะเอานะเนี่ย ใส่ซะบ่ใส่แม่ง ใส่ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ เอ้า ไอ้ตัวนี้มันจะเอาด้วยวะ เอาดิ มาดิ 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 เอาได้แบบไม้เฉยเลย เอาโห สวย ได้ทองแล้วก็เพชร ไม่ได้ทองแล้วก็เหล็ก ได้อะไรอีกแล้ววะเนี่ยโห เอ้า โห สวย ได้น้ำยากันไฟอยู่ โห ได้แต่ของกดเกลือทุกคน ดูดิ กล่องนี้เปิดมาก็ไม่ได้อะไรนะ เปิดมาก็มีแต่ของไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย จะไหวปะเนี่ย เอาได้สมุด เอ้ยสวยได้ดาบเหล็ก enchant ว่ะ โอ้นี่เลยโอ้โหโคตรสวยเลยได้ทั้งดาบเพชรแล้วก็ได้ทั้ง กรอบเพชรสวยจ้า โอ้ได้ธนูอีกแล้วว่ะ ของมันเริ่มเต็มแล้วเก็บของไปก่อน เอามาเซ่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  หาเปิดต่อ ได้ยิน TNT ป่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหสอนเอามาทำไมเนี่ยมาเนี่ยฮะ สลามสลามโอ้โหเกือบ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  เปิดต่อเปิดต่ออ๋อสวยได้ netherite ว่ะดาบ netherite พวกนี้ สวยจัด เอามาทำไมก่อน อีกแล้วอีกแล้ว โหเกือบอีกแล้วไหมล่ะ เอ้าทีทำไมไม่ได้เลยหรอวะ มันบั๊กหรือเปล่า ทีต่อนั้น โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ เอ้าสวย ได้เพชรอีกนะได้เพชรแล้วก็เหล็ก โหเจ้าฉลามนี่ก็ยังกวนไม่หยุดเลยดูดิ โอ้จะเล่นผมอย่างเดียวเลย เอ้าเปิดได้ตัวอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โอ้ยตัวนี้ โอ้โหตายเลยครับเปิดต่อเปิดต่อเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้เจอมิซีว่ะ เอ้ยมันแลกขนมปังได้ว่ะสวยเลยผมจะได้แบบ มีอาหารกินไม่มีอาหารกินเลยนะ เอานกมาทำอะไรอีกโอ้แกกอีกโอ้ อะไรเนี่ย เอาใบลอกมาทำไมเนี่ย โอ้ สวยในที่เวลวะ อ๋อโดนอะไรวะ ไม่มีอ้อยนกนี่อีก มาเซ่ เนี่ย เอาโดนอะไรตีอีกวะเนี่ยโอ้ยตัวนี้ยังเอาอีกโอ้โห ตายไม่หมดแล้วเนี่ย มาเซ่มาเซ่มาเซ่ อยู่ซ้ายเอา ไปไหนวะไปไหนวะ เพ่นดีกว่าดิรออะไรล่ะ เอากล่องใหม่มาเปิดตอนนี้หมดแล้ว ได้ปลาเฉยเลยมาทำอะไรเนี่ย นี่หมูอีกโอ้ อะไรอีก พึ่ง โอ้กล่องสัตว์ปะเนี่ย เจ้าการเดียนก็มาเด้อเว้ย อ๋อเปิดอีกกล่องนึง โอ้เจ้าตัวสีดำนี่วะ ติดพิษมาเลยวะ โอ้เอามาทำอะไรวะเนี่ยเห็นไหมมุม โอ้โห ดวงโคตรดีอ่ะจะระเบิดอีกแล้ววะ ตูมโอ้โหเกินไป เอามาทำอะไรวะเนี่ย เอาได้น้ำอีก หมวกเพชรอันนี้หมวก ตอนนี้ก็ไปเอากล่องที่เหลือมาอยู่นะครับ ได้ตัวนี้อีกแล้ววะท่านผู้ชม โอ้เจอแต่ของที่ไม่ดีเลยจะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้ได้พูดได้แต่โอ้โหได้ของไม่มีประโยชน์เลยท่านผู้ชม อันนี้ไม้อีกโอ้ อะไรโอ้ผักมันสวยอยู่ ได้แอปเปิลอยู่ แอปเปิลทอง อ้าวโอ้โหนี่ถือว่าใช้ได้อยู่เพิ่มมาหลายกล่องอยู่ อ้าวสวยโอ้โหได้ทอง เอาอะไรอีก อ้าวโอ้โหมันทับซ้อนกันมาท่านผู้ชม เพชรว่ะแต่ว่าผมมีแล้วดิ ของที่ดีกว่า เอ้ยสวยว่ะได้เพชรว่ะ มาเหลืออีก2กล่อง โหสวยอยู่ นี่พวกนี้ กล่องสุดท้าย โหได้ชุดกรอบเพชรป่ะสวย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 มาหยิบกล่องต่อ เหลืออยู่15กล่องนะครับตอนนี้โอ้ตีบล็อก อาวุธก่อนดีกว่าโอ้ยได้ไอ้นี่วะ น้ำยา โอ้โหได้ดาบเพชรอีกแล้ว น้ำยากันไฟก็มา บล็อกอื่นต่อมา อ๋อลาวาอีกแล้ว รอดปะเนี่ยรอดปะ โอ้ยังรอดเฉยเลยวะ โอ้โห โดนบล็อกเล็ก ทับตายเลยวะ หาที่ไหมที่ไหม เอ้าบล็อกนี้ได้ โหโอ้โหสวยได้อีกบล็อกหนึ่งเอ้าโหโคตรดีว่ะ ได้นี่ ที่เกิดใหม่ ได้บล็อกเพชรอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม สวย นี้ไม่ได้เลยเลยวะ อ๋อ เกือบตายว่ะ เฮ้ยอะไรอีกเลยวะเนี่ย เออโห นิดเดียวเนี่ย ได้แมงมุมตัวเล็กกว่าท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห ทำอะไรวะเนี่ย ขอตีของก่อนนะท่านผู้ชมดูดิใช้เวลก่อนตีของ เพิ่มความฟูให้ของเกาะนะครับเกาะเราจะได้ทน โอ้ครับแอปเปิลต่อเลยนะครับที่ได้มาเมื่อกี้3ลูก ไปของน่าจะพร้อมแล้วได้เวลาลุย สวยไป ของแค่นี้ก็น่าจะไหวอยู่นะไป ผมเริ่มทำการเก็บเสาก่อนเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ๋อไอ้นี่มันมาสะกิดวะมันอยากโดนนะเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนให้พี่เก็บเสาก่อนเถอะ เองโดนแน่ ต่อบล็อกขึ้นไปก่อนเลยครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะไปตีมัน อ๋อไอ้นี่โห เกือบตายไป เสียเวลาต้องมานั่งต่อใหม่เลยท่านผู้ชมดูดิ อ๋อโอ้โหเกือบตายแล้วอะ สวยแตกไปอีกหนึ่งอัน เมื่อกี้มันยิงไม่ได้ท่านผู้ชมผมก็เลยต้องต่อบล็อกอีกเสียเวลาอีกดูดิ อ๋อ เอื้อโหตายอีกแล้วว่ะท่านผู้ชมไม่เอาไม่เมื่อกี้ตายเฉยเลยฮู มาต่อ อ๋อไอ้นี่จะเอาโห Enderman จะเอาว่ะ มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนมาดิมาดิ มาดิ มาดิ ต้องต่อบล็อกอยู่แล้วว่ะท่านผู้ชม โหยิงไปยิงไม่ถึง อ๋อโอ้โหโดนอีกแล้วว่ะ โอ้โหเจ็บหนักเลย โอ้โหอีกแล้ว โอ้โหโคตรเจ็บ เอาต่อไป ทางนั้นไม่ได้ก็ทางนี้ก็แล้วกัน ได้อีกหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกหนึ่งอันสวย ไปต่อบล็อกไป สวย โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่ โหเสียไอ้นี่ไปฟรีๆเลยดิ ที่เกิดอะ มดบกซะด้วย ขุดก่อนมั้ยนะ ขุดบล็อก บล็อกไม่พอ ปะได้เวลาต่อขึ้นอีกรอบ ไปได้อีกอันหนึ่งปะ น่าจะได้เวลาข้ามแล้วแหละตอนนี้ เอาใช้ยาผิดเฉยเลย โหเจ็บจัดให้มันหายก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปหนึ่ง เอา โอ้โหตายอีกแล้ว ท่านผู้ชมมารอบนี้น่าจะฆ่ามันได้นะ ไปลุย แน่แน่แน่เดินไปซะแน่แน่แน่ เสียงโคตรดังเลยท่านผู้ชม ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวนี่ไง ฆ่าได้แล้วท่านผู้ชม ฆ่าได้อยู่ดีท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ